ในระหว่างที่ฉันไปหลับอยู่ในบ้านคนอื่น ทุกคนต้องกลายเป็นสภาพโหดร้ายแบบนี้ ขอโทษที่ช่วยเธอไม่ได้นะ อย่างน้อยแค่เนซึโกะจังคนเดียวที่เราอยากหาทางช่วยเนซึโกะพยายามเข้านะเนซึโกะ อย่ากลายเป็นอสูรเชียวนะ เธอต้องตั้งสติเอาไว้ โอ้โห มีเอโก้ด้วย พี่จ๋า โอ้โห ไม่นะ เสียงเนซึโกะจังกู ฮะ อะไรน่ะ ใครน่ะ ดาบ ใหญ่จึงปกป้อง น้องสาวน่ะ เธอเป็นน้องสาวของฉันน่ะ นั่นน้องสาวงั้นเหรอ อย่าขยับ งานของฉันก็คือการกำจัดอสูร แน่นอนศีรษะของน้องสาวนายฉันก็จะสะบั้นมันซะ มันเรื่องง่ายๆ เนซึโกะจังเธอจะไม่กินคน เธอจะไม่หาย ตราบที่เป็นอสูรจะไม่มีวันกลับมาเป็นมนุษย์ดังเดิม ขอร้อง อย่าทำอะไรน้องสาวผม ไอ้เหี้ยตูเมื่อไหร่จะลาออกวะ